จะพานาริตะไปดูอะไรนะลูก โรงหนังสามมิติเหรอลูก สิพาไปเบิ้งนาริตะไปเบิ้งกันโรงหนังสามมิติพี่น้องก็คือบา แบบ
มันไม่ใช่สามนะมันสี่นะ
สี่โอ้สี่มิติ
ใช่ โฟร์ ดี ก็คือน่าจะเปียกมาเลย
มีปืนให้ยิงนะแบบ สี่ ดี Theater Entrance โอเค
ในตะน่าจะชอบ
ไปกันเลยจ้า เอาเหรอ
อะไรนะ เราเมื่อกี้ไม่ทันใช่ไหม เมื่อกี้นะครับ
ต้องรออีกยี่สิบนาทีมันเพิ่งปิดไปเมื่อกี้
นิดเดียวเองเหรอเสียดายแท้
เออ
เป็นไข้เงียวอยู่
เมื่อกี้เราอยู่ที่ห้องเอออยู่ในบ้านท่าน เขาบอกว่า next อ่าอะไรวะ next อ่านรอบต่อไปอ่ะ
กำลังติด
เลยดูหน้าจอแบบว่าเออ
อ่า wristband นะครับ
บ่ายสองสี่สิบ
ตอนนี้เท่าไหร่
ยี่สิบห้าอีกสิบห้านาที
ขี่ม้ายิงปืนเหมือนคาวบอย
มันจะกระตุกไปตามเรื่องใช่ไหมแบบ
อ๋อรู้แล้ว
อืมใช
แล้วมันก็จะมีฝนหยดลงมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ย
่
ค่ะหนูอยากไปอะไร
มีมีมีเอออุ้ยมันอยู่เวียดนามเลย
อันนี้อันนี้จะมีน้ำนิดนึงพ่นใส่อันนี้สามอันนี้จะไม่มีน้ำนะคะ
มันอยู่เวียดนามเลยเลยตา ถ้าฉากมีน้ำมันก็จะพ่นน้ำใส่เรา
สำหรับอันนี้น้องต้องนั่งกับผู้ใหญ่ค่ะ เพราะว่าความสูงต้องเป็นเอ่อ หนึ่งร้อยสิบเซน
หน้าตัก
อ่านั่งข้างหน้า
นั่นตัก
เพราะว่าอันนี้จะเป็นแบบขี่ม้า น้องจะเป็นคาวบอย
โอ้ยน่าจะเป็นคาวบอยเหรอคะ เป็นคาวบอย
เป็นคาวบอย
ผมเป็นคาร์บอย หนูเป็นคาร์บอย เรื่องเลยอะไรแต่ดูเรื่องไหนคะ
มันเหลือเหลือเหลือแต่น้ำขวดหนึ่งกับลอย
How are you?
อะไรนะ
อายุ
อายุเท่าไหร่เท่าไหร่ดี ยี่สิบบอกว่ายี่สิบหรอ
อืมเขาไปโหลด
ยี่สิบเจ็ด
twenty
ไว้
twenty
ยี่สิบเหรอ
อุ้ย นางรู้ได้ยังไง
Yes.
Twenty four?
Yes.
นางรู้ได้ยังไง
I twenty four also. I don't know record ah.
อ๋อ
I twenty four also.
Ah,
Oh,
same.
then you got children eh? Wow.
อ๋อมีลูกเร็วมากเหรอ
<laughs>
One children eh?
Two.
Two.
Yeah.
Another one?
Baby.
Boy.
เรื่องนั้นน่ะ
ไม่หนูฟังออกตอนนี้พี่คุยเรื่องลูกอ่ะหนูออกฟังออก แล้วก็ฟังเรื่อง
แต่มันฟังออกค่ะ
แต่จะไปดูหนังแล้ว
หนังปลาฉลามขึ้นบกจิ้งจกยศซอย
อันนี้เนี่ยเขาจะตื่นเต้นสุดแล้วเลยค่ะรอดูนะ มันจะขึ้นบนเรือชึก
แกจะไปดูจระเข้กัน
ไปนี้ไปเป็นคาวบอย
เจี๊ยบเป็นคาวบอย
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่น่ากลัวอันนี้ปกติแค่พอ
แต่อันนี้ต้องให้น้องพี่ต้องอยู่บนน้อง พี่ต้องอยู่บนน้องมัน
แตกพอดี
น้องต้องอยู่บนที่
I check with uh, your seatbelt.
อ๋อ
If your seatbelt is stuck or too short, gently release it and pull it out again slowly. If you need further assistance, just raise your hand and our staff will come to assist you.
อะไรวะ
Okay, you guys got two shows. Remain seated after the first show.
ใช่ไหมจ๊ะ
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือนะครับผมขึ้นเรือไปดูจระเข้ใหญ่
ในแต่กลัวไหม เขาไม่ปิดไฟเหรอ
มาแล้ว มันจะโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังไหม
เอาเลยเอาเลยชอบชอบชอบ
ปาดมวนหลายพี่น้องสนุกไหมคะ ใครเหรอใครใครกลัวเมื่อกี้ใครกรี๊ดเสียงใครกรี๊ดบอกอีกทีสิ
มวนอะไรก่อนแม่ออก
น้ำตาลกรี๊ดได้เหรอน้ำตาลกรี๊ดไหม เพราะว่าน้ำตาลไม่อะไร โอเค เพราะน้ำตาลไม่กลัวนะครับ เสร็จแล้วอ่ายังก่อน โรงหนัง สี่ ดี Theater นะครับ
และโอ้ยสนุกมากเลยอยากมาดู
Theater